งบสถานะการเงินของเรากับงบสถานะการเงินของธนาคาร ไม่เหมือนกันนะ อืมสมมติท่านมีเงินสด มีเงินอ่ะเออถ้ามีเงินออมอ่ะ ท่านก็เอาเงินท่านอ่ะไปให้ธนาคาร นะเออ บัญชีการเงินของท่าน งบของท่าน นะงบของท่าน จะบอกว่าท่านมีสินทรัพย์มีเงินสดอยู่ สมมติว่าหนึ่งล้านบาท อ่ะสมมตินะ ถ้ามีสินทรัพย์เงินสดมูลค่าอยู่หนึ่งล้านบาทนี่คือมูลค่าสินทรัพย์ แต่เมื่อไหร่มันไปอยู่ที่ธนาคารปั๊บเนี่ยนะ เออธนาคารปั๊บนะ มันจะกลับเป็นหนี้สินของธนาคารทันทีเลย งบสถานะการเงินของธนาคารจะกลับกลายเป็นอยู่ฝั่งด้านหนี้สิน เนาะเออเงินเราอะไปอยู่กับเขากลายเป็นหนี้สินเป็นหนี้เขาทันทีเลย แต่เงิน ในบัญชีของเราอะ มันกลับเป็นทรัพย์สินเนี่ย อ่าเห็นภาพเนาะ ก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อหานี้ ผมจะเคลียร์เคลียร์ท่านตรงนี้ก่อนเนาะ เรื่อง งบสถานะการเงินเป็นไง ให้เห็นระหว่างธนาคารกับเราให้ได้ก่อนนะ แต่เมื่อไหร่ เปลี่ยนกันกลับกัน เมื่อไหร่เรา จะไปกู้เงินซื้อบ้านหนึ่งล้านบาท เอ่อ งบการเงินงบสถานะการเงินของเราจะกลับเป็นหนี้สิน เอ่อ ไปกู้ครับธนาคารเนี่ยแล้ว งบสถานะการเงินของธนาคาร จะกลับเป็นทรัพย์สินทันทีเลย เออเห็นนะเพราะว่าไง มันเป็นรายได้เขาอ่ะ ของเรานี่เป็นรายจ่ายมันก็เป็นหนี้สินทันที เมื่อรับเงินลูกค้ามาปั๊บ เขาพยายามที่จะไปสร้าง เงินให้งอกเงยขึ้นคือไปปล่อยกู้ให้กับรายอื่นรายอื่นเรียกต่อ อาจจะไปซื้อพันธบัตร อาจจะปล่อยกู้ให้กับลูกค้าท่านอื่นเพื่อสร้างรายได้ เพื่อให้เป็นสินทรัพย์จากหนี้สินเป็นสินทรัพย์ ของเราฮะของเรา เนี่ย ก็คือข้อสองนั่นแหละ กรณีเราไปกู้บ้านปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลายเป็นงบของเราอ่ะกลายเป็นหนี้สิน แบงก์ก็จะเป็นเป็นเรื่องของสินทรัพย์เห็นภาพเนาะเห็นภาพแล้วนะฮะอ่าธนาคารกับธนาคารกับแบงก์เออธนาคารกับตัวเรา งบมันไม่เหมือนกัน เช่นกัน เวลาท่านไปซื้ออาจจะซื้อหุ้นนะซื้อหุ้นในในหุ้นกลุ่มธนาคารอ่ะ อันเนี้ยท่านต้องดูมันจะมันจะไม่เหมือนกับงบของอ่าบริษัทอื่นๆนะ สินทรัพย์กับหนี้สินเขามันไม่เหมือนกัน <laughs> ธนาคารไหนมีมีมีเงินฝากเยอะๆนะ ธนาคารน่ะคือ จุดอันตราย เพราะว่า ไปก่อหนี้เยอะ เงินเอาไปเอาไปว่ามีเงินฝากมาเยอะ มันก็เหมือนกับ เอส วี บี อ่ะ Silicon Valley Bank เห็นไหม กลุ่ม FinTech ร่ำรวยจากหลังโควิด สิบเก้า นะพากันเอาเงินไปฝากที่แบงก์ เอส วี บี ปรากฏว่า เอส วี บี ก็เอาเงินฝากอยู่ตัวเองเยอะมากเกินไปเยอะเยอะอ่ะ แล้วระบายเงินออกไม่ทัน ก็เอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอย่างผมบอกไงเอ่อมันมีพันธบัตรรัฐบาลก็มีหนึ่งปีอายุมันหนึ่งปีสองปีสามปีห้าปีสิบปี อ่าแต่ดันไปซื้ออายุพันธบัตรสิบปีอ่ะกว่าถึงจะได้ขายอ่ะ แต่เออไอ้กลุ่มฟินเทคเอาเงินไปฝากปุ๊บก็อยากจะถอนเงินทันทีอ่ะแล้วดันไม่มีเงินเพราะว่าเงินตัวเองเก็บไม่ได้ไงเก็บปุ๊บมันจะเป็นหนี้ไง นี่คือธนาคารเหมือนกัน ธนาคารเขาจะไม่มีเงิน เขาจะมีเงินแบบเอาแค่สำรองให้เบิกถ่ายเอ่อเบิกจ่ายเท่านั้นเองใครถอนเท่าไหร่เขาจะดูว่าอัตราการเบิกถอน ประชากรหรือคนที่มาเปิดบัญชีประมาณเท่าไหร่เขาจะมีเงินให้หมุนเวียนแค่นั้นเองเขาจะไม่เก็บเงินเยอะๆไว้ที่กับตัวเขา เขาจะเงินพวกเขาจะรีบปล่อยเลยเพราะมันเป็นหนี้ไง มันเป็นหนี้อ่ะเก็บเงินลูกค้าปุ๊บเป็นหนี้ทันที เออธนาคารเป็นไงเอาเงินไปรับฝากเงินลูกค้าปุ๊บเป็นหนี้ทันทีอ่ะเออมันต้องรีบเอาไประบายไปปล่อยเพื่อจะสร้างได้นี่คืองบการเงินของธนาคาร มันก็ต่างกับงบของเราเนาะของเรานี่ มีเงินกับเรานี่มันมันมันกลายกลายเป็นเป็นสินทรัพย์เนาะแต่เมื่อไหร่ไปไปกู้ปุ๊บเราเป็นหนี้ทันทีอันนี้คือเห็นภาพแตกต่างเนาะผมจะเข้าเนื้อหาต่อไปนะ อืม